ก่อนที่ทุกคนจะไปดูคลิปโลกนี้มีต่อ สองร้อย วันแน่นอนครับ อย่างที่บอกเอาไว้ตอน อี พี ที่แล้วนะ แต่คลิปร้อยวันต่อไปจะเป็น หนึ่งร้อย วันในโลกของปรสิตจากผลโหวตของทุกคนนะ แต่ว่าผมโหวตให้แบบยัดร้อยวันให้กลายเป็นคลิปเดียวรู้สึกว่าจะเอ่อรู้สึกว่าทุกคนอยากได้ต้องการแบบนั้นมากกว่านะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็รอนานหน่อยละกัน แต่ว่าคุณภาพเต็มร้อยแน่นอนครับ ไปชมคลิปก็ได้เลยไปละบายทุกคนอะไรด้านบนขวานั่นแล้วใช่ไหมทุกคน อ่าใช่ผมได้ลงมอดเวลาบอกด้วย แต่ว่ามันจะนับตั้งแต่วันที่สูงนะ
ลง
ซึ่งปกติผมจะนับเป็นตั้งแต่วันที่หนึ่งนะมันก็เลยเพิ่มเวลาเป็นวันหนึ่งนะ
ลง ลงลงมาที่เจก
ก็เลยเอาไปว่าต่อจากนี้ผมจะเอ่อนับเวลาตามวันละกันนะ เพื่อให้ทุกคนไปสับต้นสนจะหมดอะนะ เอาไม่หาเหรอ
เวลาเวลาจริงๆ
เล่นมุดไปอีกแล้ว อ่า ทุกคนอย่าเพิ่งเบื่อกันนะ ก็พอดีมันเหลือ ก็ว่าค่านิดหน่อยคงไม่เป็นไรหรอกมั้ง
ใช่ใช่กูไม่เคยเห็นสิ่งนี้มาก่อน
มั้งอะนะ ระหว่างที่กำลังปรุงยามองเห็นตอนกลางคืนอยู่ดีๆ ก็มีกำลังใจอยากทำอุปกรณ์ขึ้นมาซะงั้นนะ แล้วสิ่งที่เตะตาผมอย่างมันก็คือขวานยาวใหญ่โหโหใหญ่เหมือนของผมเลยเอิม
แล้วไอ้แผลไอ้แผลแล้วมันต้องการเอ่อโต๊ะครับแบบ
ผมหมายถึง
สิบคูณสิบ
แขนนะครับ อย่าคิดมากนะ พอได้ของใหม่แล้วต้องมาตีบวกกันนิดหน่อยใช่ไหม แล้วแล้วผลลัพธ์จากการทดสอบแล้วอืม
ทีเดียวตายเหรอ เฮ้ยเออนะมึงอะ
คลานลงไป
มันเอาให้ตกใจมันน้อยเลยแหละ
มันรับไม่ได้
เฮ้ย เอาว่ะไอสัตว์ตี creeper ทีเดียวตาย
เพราะพันคอยาวเพิ่มสิครับ รอเหี้ยอะไรไอ้สัสไปตั้งค่านิดหน่อยอะไรเกี่ยวกับมดเวลาแต่แบบ
กราฟิกหนึ่งคน โมเดลทรี ดี
อืม
ตำรวจโม
อยู่ดีก็ไปวันที่แปดสิบเฉยเลยอะไรวะ เออช่างหัวแล้วนะไปแล้วกัน ไปตีบวกโล่ดีกว่าครับ แต่รู้สึกว่าผมจะตีบวกเยอะไปหน่อยนะ มันจะแรงไปไหนวะเฮ้ย
โอ้ยแดงสองกระเด็นไปบราซิลเลยไอ้สัตว์ ไอสัตว์มันกระเด็นไปโดนตัวอื่นด้วยประเด็น
ไปตีบวกธนูด้วยดีกว่าครับ ซึ่งก็เดาออกเลยครับว่าถ้ามันธรรมดาคงไม่อยากดูกันหรอกครับ
ไอ โอ้โหยิงทีออกมาห้าแฉกไอ้เหี้ยหนักกว่าหน้าไม้อีก
ข้อโคยาวทดสอบ damage ของขวานว่า enchant หมดแล้ว damage จะเท่าไหร่ ซึ่งทุกคนก็ดูเอาเองกันแล้วกันว่ามัน
เปลี่ยน skin เลย
damage ขนาดไหน
เท่าไหร่สองร้อยใช่ไหมกูลองตีทีหนึ่งตายเฮ้ยสองร้อยทีเดียวตายมึงโหดเกิน
แล้วในวันที่แปดสิบสี่เราก็ได้พบสิ่งที่เราควรทำมาตั้งนานแล้วนั่นก็คือซาฟารีทัวร์นั่นเอง ซึ่งแผนที่อยู่ในหัวของผมก็คือการสร้างแบบกรงแบบเบิ่มเบิ่มคือลือคือลืออะนะ แล้วเอาไดโนเสาร์กินพืชแบบนานาชนิดนะเข้ามาใส่ไว้ในกรงเดียวกันนะ แต่ว่าเราพบปัญหาใหญ่นั่นก็คือมันใช้เวลาทำนานมากนะ ถึงวันที่เก้าสิบเก้าเลยนะ แล้วก็โปรแกรมอัดเนี่ยเสือกมีปัญหานะ ผมลืมเช็ค มันไม่มีเสียงก็เลยแบบฟังเสียงจากคนหล่อๆแทนก็แล้วกันนะ แหม่ทำไมพูดแล้วนึกถึงช่องใครสักคนหนึ่งนะ โอเค ผมก็ว่าแล้วตั้งแต่ อี พี สามแล้วผมรู้สึกว่าผมพูดเนี่ยมันต้องมีคนมา มันต้องแบบมีคนมาพูดว่าไปก๊อปคำพูดช่องเขามาหรือเปล่า บลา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 นะ อืม ครับ ผมไปก๊อปมา แต่แล้วไงอ่ะ ใครจะมาบอก ใครบางคนอาจจะบอกว่าผมเพ้อเจ้อก็ได้นะ แต่แบบพอพูดแล้วมันก็แบบอยากพูดต่อนี่นะ ซึ่งไหนๆก็ไหนๆแล้วขอพูดแบบ เอ่อ ต่อเรื่อยๆแล้วกันนะ เพราะว่าไม่งั้นทุกคนน่าจะเบื่อกันแน่นอนครับ ซึ่งผมอยากจะบอกปัญหาหนักมากๆนะ พอเล่นร้อยวันกับเพื่อนๆ แบบพอเล่นกับคนอื่นนะ ให้ฟังหน่อยแล้วกันก็คือการลากตัวคนเล่นมานะ ไม่เงย แต่ทุกคนอยากจะบอก ผมอยากจะบอกว่าไอ้อาตมาเนี่ยนะ เราจะบอกว่าไอ้ที่เราเล่นร้อยวันกันเนี่ยมึงกูเล่นกับไอ้อาร์มอยู่สองคนนะเพราะมันติดแต่ เอ ยู ที เนี่ยไอ้สัสถ้าใครไม่รู้ก็ไปถ้าใครไม่รู้ก็เอ่อ ถ้าใครเล่น Roblox อาจจะพอรู้อยู่แหละแต่แบบใครเล่นไม่ดูก็เดี๋ยวขึ้นภาพดูก็ได้นะคือมันติดแต่ เอ ยู ที แล้วก่อนจะลากตัวมาได้ทีนึงนี่กูต้องแทบกราบตีนะไอ้เหี้ยหรือว่ากูต้องไปหาคนจ้างคนอื่นมานะฮะไปเลยสิ แล้วใครที่บอกว่าเล่นน้อยการเล่นหนึ่งร้อยวันแบบแบบไม่ต้องตัดแบบแค่เล่นนะแค่เล่นจะเป็นปัญหาน้อยที่สุดนะกูจะบอกว่า ฟังแล้วนะไปปฏิบัตินะเดี๋ยวสักวันหนึ่งผมจะเอาอัตมาไปขายตัวเชื่อกูไอ้ไม่งลากตัวยากชิบหายไอ้สัตว์ถ้ากูแบบนานๆทีอ่ะนานๆทีรู้ไหมว่าตอนจะถ่ายสักทีหนึ่งเนี่ยผมต้องมันใช้เวลามันสี่วันก่อนจะลากตัวมาได้นะ เฮ้ยแล้วพอพูดถึงปัญหาแล้วเนี่ยการตัดต่อก็ถือว่าเป็นเรื่องรองลงมาเลยนะสำหรับผมนะแต่สำหรับคนอื่นจะเป็นเรื่องเอ่อ เรื่องใหญ่แบบใหญ่มากๆเลยก็ได้แต่สำหรับผมคือมันเป็นเรื่องที่แบบ ง่ายอ่ะมันเป็นเรื่องง่ายเพราะผมใช้มาเป็นปีแล้วแถมผมยังเคยตัดคลิปที่แบบหนักกว่านี้อย่างอย่างเช่นพวกคลิปเอ่อ อี เอ็กซ์ อี อะไรแบบนี้นะ เลยไม่ค่อยจะเป็นปัญหาใหญ่สำหรับผมเท่าไหร่นะแต่ที่เหนื่อยที่สุดก็คือการทำปกคลิปกับพากย์เสียงนี่แหละเราพูดถึงการทำปกก่อนดีกว่านะการทำปกแม่งก็ไอต้องไปหาเบอร์ที่ถ่ายหลังสวยๆนะแล้วคือพอจะถ่ายพวกสัตว์เนี่ยสัตว์แม่งยิ่งไม่ค่อยให้ความร่วมมือเท่าไหร่นะไอ้เหี้ยพออยากให้มันคำรามเท่ๆโอ้โหเอาไปถ่ายปกก็สวยสวยแม่งมันไม่ให้ทำไอ้ ส่วนเรื่องพากย์เสียงนี่ก็หนักเลยนะเพราะมันจะมีเด็กเหี้ยบางตัวที่ชื่อว่าไอ้เหี้ยฟุ้งนะมันชอบบอกว่าเสียงกูเหมือนคนไม่ได้นอนนะแต่แบบ มึงใช้กลัวมายัดปากเหรอแม่งมึงจะได้ยินแบบ Full เอช ดี แล้วก็ผมก็อยากจะบอกว่าตอนแรกผมไม่ค่อยจะมาเขียนสคริปต์อะไรแบบนี้นะส่วนใหญ่ผมจะพูดสดๆซะเป็นส่วนใหญ่นะแต่แบบ อ่าตั้งแต่ อี พี สามแล้วอ่ะหรือ อี พี ที่แล้วนั่นแหละนะ ผมก็ลองมาเขียนสคริปต์พูดดูทั้งหมดนะผมก็รู้สึกว่าชอบนะผมไม่รู้อ่ะผมอยู่ดีผมก็แบบอยากเขียนสคริปต์ต่อแล้วก็พากย์ตามสคริปต์อะไรแบบเนี้ยซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมเป็นเหี้ยอะไรนะถ้าที่ตอนแรกก็บอกกับตัวเองอยู่เลยว่าไม่ขี้เกียจพากย์ <laughs> นะ อ๋อแล้วก็อยากจะบอกว่าเอาตรงๆแล้วเนี่ยการเขียนสคริปต์อะไรแบบเนี้ยผมก็ไม่ได้ว่ามันจะทำให้คลิปออกมาช้าลงนะผมก็รู้สึกว่าคลิปมันมีคุณภาพขึ้นโดยซ้ำนะอาจจะเพราะผมคิดอาจจะเป็นเพราะว่าผมแบบใช้แป้นพิมพ์มานานผมก็เลยแบบเออเขียนแบบพิมพ์ไวเขียนไวเอาเนี่ยโอเคต่อไปมาดูปัญหาสุดท้ายกันเลยปัญหาสุดท้ายนั้นอยู่กับพวกคุณนั่นแหละทุกพวกคุณพวกคุณทั้งหมดเลยไอ้เหี้ยผมเห็นคนอื่นทำร้อยวันแล้วแบบเฮ้ยทำไมคนดูเขาดูเป็นหมื่นเป็นแสนแล้วทำไมพอหันกลับมาดูตัวเราแล้วแบบเฮ้ยหลักร้อยยังไม่ถึงเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับผมรออ่านคอมเมนต์ของพวกคุณอยู่นะครับนะหรือว่ากูต้องกราบตีนถึงจะได้ยอดวิวแบบคนอื่นเข้านะฮะว่าไปนั่นแหละไอ้ไผ่มึงหยุดเพ้อเจ้อได้แล้วกลับมาสู่ร่างหลักกันสักทีเถอะ ระหว่างที่กำลังปักทออยู่ดีๆก็เหมือนจะมีผู้ก่อการร้ายลอบโจมตี มองดีดิง วันที่เก้าสิบเก้าหลังจากทำอะไรเสร็จระหว่างร้อยครบหนึ่งร้อยวันก็มาหา อาร์ พี จี มายิงเล่นกันดีกว่าแต่แบบอ่าโอเคโอเคบอกเชื่ออาร์มก็ได้ว่าไอ้ยาวดำมืดมันน่ากลัวขนาดไหนหนึ่งร้อยแล้วครับเก็บของใส่กระเป๋าแล้วรอเด็กเวรสองตัวเข้าเซิร์ฟแป๊บหนึ่งนะทุกคน บริษัทได้โปรดนะมาจากที่ครับ
แล้วมันซื้อก็ต้องอยู่ดีไม่เพิ่ม
แหวน
Hello, my name is Mark กับ
หวังว่าหวังว่าคราวนี้มันจะไม่พังนะ
โอ้ขับรถที่แย่มากเลยครับก็ไม่อยากจะโม้
ตอนนี้มันจะไม่พังแล้วใครเอาธนูอะไรมา
ขับได้แย่มากไม่อยากจะโม้
ถึงเป็นว่าดาวมากเลย
แล้วใครเอาธนูมา มึงใช่ไหม
อะอะไร
ทำธนูมาให้กู
ธนูอะไรอย่าหลอนเด้สัตว์
เนี่ยธนูเนี่ย
นะ
อะไร
ตรงนั้นเป็น
มึงดูมือกูด้วย
อะอะไร ดูมือมึงทำไมแล้วมึงทุยโยนที่หงาแม่มึงโอ้ยไม่ได้การพ้องตาย มึงกูเล่นซาฟารีหรือไง ไอ้อาร์มติดกระดาว
ความรักษาความปลอดภัย
อู้
รักษาความปลอดภัยรักษาความปลอดภัย
เดี๋ยวใครยิงอะไร เฮ้ยข้างหลังมีไดโนเสาร์อะไรวะเมื่อกี้เฮ้ยดูนั่นดินั่นอันตรายคอยาว
ครับ
คอยาวใหญ่
ไหน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ตัวเหี้ยอะไรวะเฮ้ยอาตมาดูดิเนี่ยตัวเขียวๆอ่ะ
ไหน ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไหนเขียว
ตัวเขียวๆเนี่ย
ไหนเขียว
นี่นี่เขียวเนี่ย
ไหน
เนี่ยเขียวเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ย
ไหน ไหนเขียว
ไม่ใช่ไม่ใช่เขียวนี้
เนี่ยไหน ไหนเขียวเนี่ยไหนเขียว
เขียวนี้ตรงนี้
เนี่ยไอ้ไผ่ไหนเขียว
เขียวนี้
ไหน
เนี่ยเขียวเนี่ยเขียวเนี่ย
ไหนเขียวไหนเขียวอ๋อไอ้เขียวเนี่ย
นี่ไงอีดาโฟโซลัส
ไม่ใช่เขียวเนี่ยเนี่ยไม่ใช่เขียวไอ้เหี้ยเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูเอาเขียวระเบิดมาแม่งเลย เราไปทัวร์ต่อกันดีครับ
เอาไปไหนไป
ทิ้งอาไว้ตรงนี้นะฮะ
เอาเอาไอ้อาตมาขโมยไปเลยเว้ย
ได้เวลาฮีโร่ โอ้โห
เดี๋ยวอะไรที่ลูก
อาตมาขโมยขโมยโซแซนไปอ่ะ
ไม่ขอไม่เชื่อ
เขียวไอ้ไผ่ตรงนู้นอะเขียวเขียวอ่ะ
ไหนวะ
ไหนเขียวเขียวแบบไหน เฮ้ยเขียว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 
โอ้เขียวเขียว เขียว
หน้าเขียวเขียว
เออ
หน้าตัวอะไรเขียวเขียวอ่ะหน้าตัวอะไรเขียวเขียวเอ้ยตัวอะไรเอ้ยตัวอะไร
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันขโมยรถไอ้เหี้ยมันโจรขโมยรถ
ดูเลยดูตูนเลยไป
ไอ้เหี้ยโจรมันขโมยรถคิดว่าจะหนี
ช่วย
เออแต่ไปดูตูนไป
รอดจากกูเหรอ
พี่เปิด
มันจะหนีรอดจากกูงั้นเหรอ
เอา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 รถอ่ะ
นี่ไงนี่ไงนี่ไงไอ้สัตว์นี่ไง
ไม้เรียวไม้เรียว
เออมึงทำอะไรนะไอ้สัตว์
อะไรนะครับ
มัน speedrunner มัน speedrunner speedrunner ไอ้เหี้ยมันเป็นดรีม
<laughs>
โอ้ยไอ้แม่
พักคำ
เลเวลซะด้วย
ไอ้สัตว์กูจะจบเกมแล้วแล้ว
คึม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 
โอเคทุกคนครับว่าใน minecraft ร้อยวันเอ้ย ไอ้สัตว์จบหนึ่ง minecraft หนึ่งร้อยวันนะครับก็จบกันไปแล้วนะครับหนึ่งร้อยวันในโอ้ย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 โอ้
บรา
ยพ่อมันแหลก
จะอี
ไอ้แม่งพ่อมึงตายฮะไอ้อาร์มมึงทำอะไรนะเมื่อกี้ ลงกระทืบมันเออไอ้เดี๋ยวอาตมามึงทำให้กูลอยไอ้เหี้ย เอาให้อาร์มหลุดออกจากเกมเลย โอเคไว้เจอกันใหม่ในในซีรีส์โบนัสเลยแล้วกันเด้อทุกคนบาย
อะไรวะไผ่